วิตรงนี้สวยมาก5 4 3 2สวยมากสวนน่ะ
มึงรับงานเยอะนะช่วงเนี้ย
เอ้าก็คล่องไง
แสดงไว
ปรงเนี่ยบ้านคุณมีอยู่ต้นหนึ่ง
ผมมีอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกันนี่เขามีเป็นหลายแบบหลายสิบต้นเลยโอ้โหมีข้างหลังอีก
ปรงด่าง
ไอ้นี่คือต้นแพงสุด
ตรงนี้ นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ไอ้นี่คือต้นแพงมาก
โปรงด่างต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตั้ม
ล้านนิด
ฮะ
ล้านนิด
เฮ้ยจะอ้วกเลยเหรอ
อย่างมากก็ไม่เกิน 2-3 ต้นน่ะในไทยอ่ะผม
หลายคนสงสัยว่าการที่ตัดสินใจซื้อต้นไม้ต้นละ1.2
คิดว่านะ
ล้าน ทำไมฮะ
นั่นสิเมียก็สนใจเหมือนกัน
อยากรู้คำตอบมานานแล้ว
เพราะอะไร
จริงๆอ่ะเขาไม่เคยรู้เลยนะว่าราคานี้เพราะรายการมาเขาเลยรู้แล้วว่าราคานี้
ไม่น่าถามถ้าอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะพี่อะไรที่ทำให้เราชอบต้นนี้มาก
ก็คนอื่นไม่มีอ่ะไอ้ต้นธรรมดาเรามีเยอะแล้วแต่รู้สึกว่าไอ้ต้นนี้มันคนอื่นไม่มีก็เลยอยากได้
มันเป็นความ special อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบ
ใช่มันความสบายใจชอบ
ก็จริงเนาะแต่ต้นฟอร์มสวยทั้งนั้นเลยอ่ะต้นนี้ก็สวยพี่ตั้มต้นเนี้ย
แต่ละต้นมันต้นไม้แปลกๆทั้งนั้นเลยใช่ ฟอร์มมันสวยมาก
เอาต้นนี้ผมก็เป็นล้านอ่ะ
เข้าข้าง ไม่ต้นพวกนี้ไม่แพงที่แพงไปอยู่เป็นต้นเล็กๆอย่างนั้นน่ะต้นที่หินก้อนใหญ่ๆแล้วซ้ายมือมาเห็นไหมครับไอ้ต้นที่อยู่ด้านหน้านั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไปชี้ฟอย นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ต้นนั้นน่าจะประมาณเกือบล้านเหมือนกัน
ฮะ
จริงๆเขาจะวัดความอ้วนของมันแล้วนิ้วหนึ่งอยู่ 20,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะในนี้ก็มีหลายชนิดที่ไม่เหมือนกันแต่ผมมีต้นแบบไอ้ต้นแพงมากมีอยู่4ต้น